คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋านะคะ ทักทายพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ที่อยู่ทางต่างประเทศและอยู่เมืองไทยนะคะ ทุกท่านนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรแนะนำพี่น้องจ๋าเรามารับชมย้อนหลัง งวดที่แล้วนะคะ งวดแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 25 นะคะ วันพุธที่ 25 เดือน 5 65 สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะ เด่น 8 1 3 นะคะ จริงๆก็เด่น 3 กับ 2 นะคะ ที่ ติ๊กไว้ นะคะ เห็นไหมคะนะคะพี่หลิวก็จะติ๊กไว้นะคะ เครื่องหมายดอกจันนะคะ เครื่องหมายดอกจันไว้เพราะว่าเขาชนนะคะ พี่น้องจ้า แต่ผลนะคะ ผลออกดูสิคะพี่น้องจ้า 75 นะคะ ผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลลาววัน พุธนี้นะคะ วันที่ 25 เดือน 5 นะคะ 65 ก็ออก 75 25 75 นะคะ 25 ล่างนะคะ 575 บน แล้วก็ 75 ชุดล่าง ตัวเดียวกันนะคะ ทางสปป.ลาวนะคะ ชุด 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าพี่หลิวก็หลุดนะคะ เศร้ามากนะคะ เลขหลุดนะคะ เข้าแต่วิ่ง 2 นะคะ วิ่ง 2 นะคะ โอ้นอกจากล็อกบอ นะคะ มันมีสูตรตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะคะ สูตรอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวเลขจะออกตามวันที่ออกนะคะ เห็นไหม25 นะคะ บางครั้งไม่ใช่วันที่ 25 ถ้าวันที่ 20 กว่าๆจะมี 2 2 ตลอดนะคะ <laughs> บางครั้งบ่อยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ สังเกตดู โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋าหลุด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 คักหลุดแน่เนาะจ้าเจ็ดมาเจ็ดคักเจ็ดแน่เนาะพี่น้องจ๋านะคะ ขออภัยค่ะ ไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า แก้ตัวแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าสบายดี สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขออภัยเด้องวดนี้พี่หลิวหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ คำนวณตัวเลขออกมานะคะบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็มีหลุดนะคะ บางเทื่อก็เข้าหน่อยเข้ามากเข้า หน่อยเข้านิดเข้าหลายเนาะจ้ะ นะคะก็ นะคะความรู้สึกเนาะจ้ะถ้าเลขหลุดเนาะหมดกำลังใจอยู่เหมือนกันนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่27เดือน5 65เป็นวันศุกร์นะคะ สูตรอมตะบนล่างไปกลับนะคะพี่หลิวก็ได้แนวทางมานะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องรับชมนะจ๊ะมี6มี7มี3มี0มี1มี4นะคะ ดอกจันนะคะติ๊กดอกจันไว้6กับ7ก็คือชนนะคะ ก็เลยเด่นให้6กับ7นะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมารับชมก็ฝากกดไลค์กด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆจะกดกริ๊งกริ๊งให้พี่หลิวด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ก็มี01นะคะ34นะคะ67แล้วก็73พี่หลิว ก็เจาะให้เลย67นะคะ เจาะ67ไว้ก่อนนะคะ ฟัน67นะคะ แล้วก็จะมี64นะคะ74 77 66นะคะ เด่น นะคะเด่น74 77 66นะคะ พี่น้องจ้านะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะขออภัยจริงๆนะคะพี่หลิวก็มีเลข3ตัวมาฝากนะคะ367 077นะคะ พี่น้องจ้าเป็นเพียงแนวทางนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณที่มารับชมรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีค่ะ